สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ติดตามทุกท่านนะครับผม คุณอยู่ในเกม Poke Saga นะครับ สำหรับวันนี้ก็จะมาบอกพยากรณ์อากาศประจำวันที่ ยี่สิบหก เดือนสองกันนะครับ จะมีสภาพอากาศอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันเลย สำหรับวันนี้ก็จะมีสภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อยนะครับผม สองช่วงเวลาด้วยกันนะครับ ช่วงแรกจะเป็น เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ด ถึง สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ด และช่วงต่อไปจะเป็น ยี่สิบนาฬิกายี่สิบเจ็ด ถึง ยี่สิบสองนาฬิกายี่สิบเจ็ด นะครับ มาดูในเขตจับกันเลย เข้ามาดูในเขตจับระดับต่ำเหมือนเดิมเลยนะครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย โปเกมอนก็จะมีตามนี้เลยนะครับผม เราย้ายมาดูในเขตจับระดับสูงเลยครับ สภาพอากาศหิมะตกเล็กน้อย โปเกมอนก็จะมีตามนี้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สำหรับวันนี้ บ๊ายบาย